หมดเวลาของครัวซองธรรมดาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อเป็นเทรนด์ใหญ่ของประเทศนี้เลยคือทุกคนต้องกินครัวซองทุกคนต้องไปเข้าแถวกินครัวซองทุกคนไปหาครัวซองอร่อยๆกินเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอ๋อทุกคนกินครัวซองกันจนเริ่มเบื่อแล้วต้องกินครัวซองยัดไส้บ้างเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำครัวซองห้าไส้อร่อยอร่อยชิมกันดูว่าไส้ไหน
มันจะเข้ากับการกินครัวซองมากแล้วอันไหนที่แบบจะบอกว่าอันนี้ไม่เข้าเลยอันนั้นเข้าอันนี้ไม่เข้า
ลองดูเริ่มต้นจากครัวซองยัดไส้ปูผัดผงกะหรี่เหมือนกูเนี่ย <laughs> วิธีการทำนั้นแหละเดี๋ยวเราก็เอาเออเดี๋ยวเราลวนเนื้อปูก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเนื้อปูมันมันเลิศมาแค่ไหนหรือมันมันไม่เลิศ ไม่รู้ว่าสูตรไหนนะเขาบอกให้เอาไปลวนน้ำมันก่อนก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่เราแยกเอาไว้ก่อนนะฮะโอเคฮะ ใส่กระเทียมลงไปฮะเจียวกระเทียมไม่หอมเลยกระเทียมหอมแล้ว นักวันพูดไม่รู้เรื่องเลยเวลาทำซับไตเติลยากไหม
ไม่ไม่ยากแต่ว่าฟังหลายรอบ
เมื่อกระเทียมเราให้มันยากเข้าไปเรื่อยๆเอาให้บอลลูนทำงานเนี่ยเมื่อกระเทียมเราทำกรนถูกเรือระบาดพวกเรียบร้อยแล้วยากกว่ากูก็ยากเราจะใส่ หอมเรียลบริผัดจนมันเริ่มเฉา ได้ที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไป เมื่อต้นหอมก็ เสร็จจะที่แล้วเราก็จะใส่เนื้อปูที่เรารวนไว้ลงไป เลยรวนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะพักที่เราผัดเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำผงกะหรี่แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยใส่รวมกับกันที่เราอีกทีกูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ขั้นตอนการทำน้ำผงกะหรี่เริ่มต้นด้วยการเอ่อใส่น้ำมันนิดนึงครับไม่งั้นมันไม่มีตัวประสานนะฮะ ใส่พริกเผาว้ายเอาแล้วไงเอาแล้วไงเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึงแค่เหลือแค่หน้าเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเหลือไส้เดียว พริกเผาลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ เออถ้าเราไม่ต้องพูดอะไรลำบากแบบนั้นเราก็ไม่เจ็บคอนะเราพูดเลยก็เจ็บคอ เมื่อพริกเผาเริ่มละลายแล้วเนี่ยเคยคอเราจะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยลงไปไม่ต้องเยอะหรอก เยอะก็ได้ไม่เยอะก็ได้ ซอสถั่วเหลืองนะฮะ น่าทานมากว้ายน่าทานมากเลย ใส่ซอสพริกด้วย ใส่นมเลยแล้วกันค่ะอีก เหมือนเป็นการแบบพักพักรบ ผงกะหรี่ไม่ต้องเยอะหรอกเอาแค่พอได้กลิ่น นิดๆหอมๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปเลย โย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 เสร็จแล้วเราก็ใส่ปูที่เราผัดลงไปแล้วผงกะหรี่จะผ่านไม่ได้เลยคือมีพริกเผาลอยๆหน่อยเพื่อความสวยงามแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงรสอันนี้คือน้ำตาลเพราะว่าผัดผงกะหรี่ก็จะมีความหวานนิดๆไม่นิด สำหรับกูแล้วเมื่อผัดเข้ากันแล้วเราก็จะใส่พริกแดงลงไปและสุดท้ายใส่ขึ้นช่าย ได้แล้วไส้ปูผัดผงกะหรี่นี่นี่เละๆอีๆต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยัดไส้ลงไปนะฮะแล้วก็คัดๆแต่ว่าเนื้อเนื้อเพราะว่าเราจะทำกินเองนะฮะ ยัดเยอะๆเพราะว่าแดกเองไม่ต้องห่วงค่ะครัวซองยัดไส้ปูผัดผงเคอรี่ และไส้ต่อไปที่เราจะนำมายัดครัวซองของเราก็คือไส้พะแนงหมู วิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายกระทะร้อนแล้วเราจะใส่หัวกะทิลงไปเลย ตั้งไว้นิดนึงให้กะทิเดือดแตกมันนิดนึงใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงสวัสดีนะคะ ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไป ต้องโตมายังไงวะถึงจะพูดอะไรอย่างนี้ แตกแล้วเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะฮะในที่นี้เราไม่ต้องใส่เยอะมากเราก็ได้เพราะว่าเราทำนิดหน่อยนะฮะแม่ เครื่องแกงของเราแตกมันดีแล้วเราก็จะใส่หมูลงไป โอเค ลงไปผัดให้มันเข้ากันเลยจริงๆก็ไม่เชิงเป็นแกงนะน่าจะลงน่าจะอารมณ์เหมือนผัดมากกว่าเพราะว่าเราแบบอารมณ์คลุกคลิกคลุกคลิกนะเราจะไม่เน้นแบบว่าเปียกๆก็ จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงรสชาติมันจะได้กลมกล่อมและหวานแล้วเราก็จะปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อย นะฮะใส่พริกนิดหน่อย
พะแนงพะแนงเป็นยาวิเศษห้าให้
ไม่เกี่ยวเลยวะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไส้พะแนงหมูของเรานี่ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยัดไส้ สวัสดีครับผมชื่อน้องครัวซองวันนี้ผมจะแดกพะแนงและโดนแม่เบนแดกอีกที ใส่ไส้ลงไปน่ารักน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ ครัวซองพะแนงหมูค่ะ และไส้ต่อไปที่เราจะนำมายัดใส่ในครัวซองที่เราเตรียมไว้นั้นก็คือไส้ต้มยำกุ้งผ่านเวลาไปตอนเสร็จเลยได้ไหม ไม่ได้ต้องทำต้องทำก่อนโอเคขั้นตอนที่การทำอันนี้ก็คือเราจะตั้งน้ำมัน เหมือนเดิมต้มยำขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกเผาผัดให้หอมเลยเอาให้หอมเหมือนแก้มแฟนเราจะเว้นส่วนหัวและส่วนหางของกุ้งเอาไว้เพื่อประดับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่แค่เฉพาะ เนื้อกุ้งลงไปเลย เราจะใส่เห็ดทำเร็วมากเลยเมนูนี้ ลงไปด้วยน้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย ปิดไฟ แล้วเราก็จะใส่เบเกอร์ และขั้นตอนสุดท้ายจะไม่เป็นต้มยำเลยถ้ามันไม่มีรสชาติเปรี้ยวฉะนั้นบีบมะนาวลงไป ต่อไปจะเป็นขั้นตอนตกแต่งยัดไส้ครัวซองของเราค่ะคัดเฉพาะเนื้อเนื้อนะคะเราก็จะต้องใส่หัวแล้วใส่หางลงไปด้วยเพื่อจะได้รู้ว่ามันคือกุ้ง อุ้ยน่ากินไส้ ไส้ต่อไปที่เราจะยัดเข้าไปในครัวซองก็เป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองและลูกขนุนค่ะดีใจมากที่ไม่ต้องทำ ขั้นตอนแรกเลยเราก็คือใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยครับ กินหน้านี้เลยได้ไหม อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะเราก็จะใส่ฐานก่อนนะฮะ เอาทองหยิบมาบานออกค่ะยัดฐานลงไปค่ะแล้วก็บานฝอยทองลงไปค่ะ ก็แทรกด้วยเม็ดขนุนนะคะ อีดอกเสร็จค่ะ เร็วเหลือเกินเสร็จเรียบร้อยแล้วครัวซองยัดไส้ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนค่ะ และครัวซองไส้สุดท้ายที่เรานำเสนอทุกท่านในวันนี้ก็คือครัวซองที่ยัดไส้ไปด้วยไอศกรีมมะม่วงและมะม่วงอกร่องหวานฉ่ำนะคะแค่ตอนการทำก็ง่ายมากเลยเราก็จะแหกครัวซองออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยัดด้วยไอศกรีมเลย ลงไป ให้ทั่วทั่วเพิ่มความสดชื่นและเย็นฉ่ำและความเลิศ ด้วยวิปปิ้งครีม และขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะ top ด้วยมะม่วงอกร่องที่เราหั่นเป็นเต๋าเอาไว้ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะคุณพ่อค่ะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะคุณเพื่อนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงสักทีขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ก็คือการชิมเราจะเริ่มชิมกันเลยจากรสชาติแรกที่มองมานานแล้วก็คือรสชาติ ปูผัดผงกะหรี่ อร่อยเหลือเชื่อ อร่อยเนาะเข้ากันรสชาติของ ปูผัดผงกะหรี่มันจะออกหอมผงกะหรี่แล้วมันก็หวานใช่ไหมแล้วมันไปเจอครัวซองที่มันยังกรอบๆนุ่มๆแล้วก็มีไอ้พวกผักที่เราใส่ไปอ่ะมันช่วยเพิ่มเพิ่มช่วยเพิ่มรสสัมผัสได้ด้วยนะแนะนำเลยเนาะอร่อยต่อมาครัวซองพะแนงหมูฉันก็ว่าน่าจะเข้ากันอย่างดีนะ เราก็คือเข้าทุกอย่าง อันนี้ยังอร่อยเลยอ่ะ นึกว่ากูทำอร่อยวะ อืมอร่อยเข้าดีไม่เสียรสชาติอะไรเลยอร่อยอร่อยเข้ากันแล้วก็รู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้ต่อมาถอดหัวก่อน อันนี้ก็ได้เนาะ กัดเข้าไปตอนแรกจะมีความเปรี้ยวของต้มยำแล้วก็มีกลิ่นต้มยำลอยขึ้นมาปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งอ่ะมันไอ้ไอ้รสชาติของครัวซองอ่ะมันจะเริ่มออกพอมันออกปุ๊บแล้วมันจะมีกลิ่นเนยตีขึ้นมาด้วย
อ่ะถ้าในของคาวสามอันแม่แม่ให้อันไหน แม่ว่าอันไหนแบบชนะ
เราว่า มันกินได้คนละมือเพราะว่าอันนี้ก็อร่อยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยแต่มันอยู่ที่ว่าวันไหนอยากกินอะไร
อ่า
เนาะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอันไหนกินง่ายสุดก็น่าจะเป็นปูผัดผงกะหรี่แหละเพราะว่า รสชาติกลางสุดและต่อมาที่เราจะลองการเป็นเมนูครัวซองทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะฮะ ที่เด็ดของมันใช่ไหม พอแป้งครัวซองอ่ะ มันไปตัดความหวานเจี๊ยบของขนมไทยเพราะว่าไอ้ขนมพวกนี้มันหวานมากอ่ะแล้วมันมีวิปครีมด้วยอ่ะพอมันเข้าไปในปากปุ๊บตอนแรกมันจะแบบจะหวานทะลุออกมาแล้วนะแต่มันมีครัวซองขนมปังอ่ะอั้นไว้อยู่แบบ อย่าพึ่งค่อยๆค่อยๆอ่ะนี่มากเลยทำกินกันได้เลย และสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันถ้าเกิดช้ากว่านี้เนี่ยน่าจะหลุดหมดแล้วนะคะครัวซอง ไอศกรีมมะม่วงและมะม่วงอกร่องนะคะ มันอร่อยเหลือเกินอ่ะ มันหอมม่วงแล้วมันก็มีความเย็นๆหวานๆแล้วก็มันๆมันเป็นรสชาติที่เคี้ยวสนุกอ่ะคือแบบเนี้ยเห็นป่ะอยากแบบอยากจะกัดกัดเพราะว่าเวลากัดปุ๊บแล้วมันได้รสชาติที่สนุกอ่ะ เหี้ยอะไรชิบหายเลย สรุปเลยนะ อีครัวซองเนี่ยสมควรแล้วแหละที่มึงขายดีอ่ะเรามั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยชอบกินครัวซองมานานแล้วนะแล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่เห็นเวลาไปตามไรบุฟเฟ่บุฟเฟ่ที่ไหนเห็นครัวซองปุ๊บก็จะหยิบก่อนอันแรกเลยก็ขอบคุณคนที่คิดค้นครัวซองนี้ขึ้นมาในโลกนะฮะใครสนใจครัวซองตอนนี้มีครัวซองอร่อยๆหลายเจ้ามากเลยก็ไปหากินกันได้หรือว่าหลายๆเจ้าก็ทำยัดไส้นู่นยัดไส้นี่นั่นไส้นั่นนะฮะก็ไปทำกันได้หรือว่าใครอยากมาลองทำกันเองไส้อันนี้นะให้มันแปลกหูแปลกตาเลยเป็นรสชาติที่เราอยากกินก็ไปลองทำกันดูวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้ขอแนะนำเลยว่าอร่อยสัตว์อร่อยทุกอันเลยอีเหี้ย